สวัสดีครับ ผมหมอเปี่ยมครับ เปี่ยมโชคชลิดาพงศ์วันนี้เรามีหัวข้อครับ มีคนถามมาเรื่องไลโคปีน นะครับ คือผมเรียนตามตรงอย่างนี้นะครับว่า ตอนนี้ สารอาหารในจำนวนเรื่องเม็ดสีที่มีประโยชน์ต่อสายตาเนี่ย มันมีหลายตัว ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อแต่ไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นนะครับ มีไลโคปีน ลูทีน ซีแซนทีน แอสตาแซนทีน คำถามคือคนบริโภคเขาไม่รู้เขาจะเลือกอะไรดี ผมบอกว่า คุณอยากบริโภคอะไรก็บริโภคไปเถอะที่คุณมีอยู่ บังเอิญว่าเขาถามเขาถามต่อว่าอ้าวแล้ว คุณหมอรู้เรื่องไลโคปีนไหม ผมก็บอกผมพอมีความรู้บ้างไม่มากนักนะ แต่ว่าที่ผมประทับใจไลโคปีนเนี่ย มีอยู่สองเรื่อง เรื่องแรก ไลโคปีนถูกใช้ ในเรื่องสุขภาพมา สี่สิบ ปี สี่สิบ ปีนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขายังไม่พบผลข้างเคียงจากการกินไลโคปีนเกิน นั่นหมายความว่าไลโคปีนมีอย่างหนึ่งที่ผมประทับใจมาก เรายังไม่ได้พูดถึงประโยชน์นะ ความปลอดภัยจากการใช้ สี่สิบ ปียังไม่มีใครรายงานโทษของไลโคปีนเลย เรื่องที่สอง มีสมาคม หลายสมาคมต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อนิดนึงนะครับ เพราะผมอ่านมา ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดเอง สมาคม จักษุ ของอังกฤษเขาบอกว่าไลโคปีนมีประโยชน์มากเรื่องสายตากับคนที่ต้องเผชิญหน้ากับ ยู วี อันนี้เป็นประเด็นสำคัญ เพราะปัจจุบันนี้ทุกคนเราอยู่บนโลกออนไลน์ เรามีอุปกรณ์ ไอ ที รอบตัว ที่สำคัญที่สุดตอนนี้ทุกคนมีมือถือ ทุกคนดูมือถือ ทุกคนดูจอคอมพิวเตอร์ ทุกคนดูโทรทัศน์ ทุกคนอยู่ภายใต้แสงสี ยู วี มาได้ทุกรอบตัวเรา เขาบอกว่าไลโคปีนเนี่ยมีผลดีต่อสายตาและผิวหนัง คุณรู้สึกไหมว่ามันตาก็ตาผิวหนังมันอยู่คนละที่ใช่ไหม แต่ทำไมมันถึงมีประโยชน์ทั้งสองอย่าง ง่ายๆครับ สายตาเราลูกตาเราถูกทำลายจาก ยู วี ก็คือรังสีอัลตราไวโอเลต ผิวหนังเราถูกทำลายจาก ยู วี ก็รังสีอัลตราไวโอเลต จะเห็นว่าที่ไลโคปีนมีประโยชน์ต่อผิวหนังและลูกตา เพราะทั้งคู่เป็นอันตรายจาก ยู วี ถ้าคุณเข้าใจอย่างนี้ คุณลองพิจารณาดู คุณไปหาอ่านรายงาน พิมพ์คำว่าไลโคปีน แล้วก็ พิมพ์คำว่าลูกตา ภาษาอังกฤษนะครับ ไลโคปีนภาษาอังกฤษ แล้วก็ eye ภาษาอังกฤษ คุณจะพบว่ามีรายงานว่าไลโคปีนมีประโยชน์ ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม ต้อเนื้อ มีส่วนช่วยผิวหนังของเราไม่ให้เกิดอันตรายจาก ยู วี ถ้าคุณเข้าใจอย่างนี้ คุณเอาสองข้อดีเข้ามารวมกัน ใช้มา สี่สิบ ปี ไม่มีรายงานอันตรายเลย สอง ได้ประโยชน์ต่อลูกตา และผิวหนัง เราอาจจะไม่สนใจผิวหนัง ผมเป็นผู้ชายผมไม่ได้สนใจความสวยงาม แต่ผมสนใจความทนทานของลูกตาผมจากการที่ผมต้องดูมือถือบ้าง ดูจอคอมบ้าง ทำงานวิชาการบ้าง ดูจอโทรทัศน์บ้าง เรารักษาลูกตาได้ เรารักษาผิวหนัง ซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญ ถ้าคุณสนใจเรื่องความงามก็สำคัญขึ้นมา แต่ที่สำคัญที่สุด ยังไม่มีรายงานอันตรายของไลโคปีนเลย ตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมา กินด้วยความปลอดภัย ได้ประโยชน์ต่อสายตา คุณว่าคุ้มไหมล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าผมจะเลือก พิกเมนต์หรือเม็ดสีที่มีประโยชน์ต่อลูกตาผม ผมจะเลือกไลโคปีน เพราะ ผมมั่นใจในความปลอดภัยที่ใช้มานาวนานที่สุด โครงสร้างโมเลกุลเขายาวที่สุดในบรรดาพิกเมนต์ทุกชนิดหรือแคโรทีนอยด์ทุกชนิด อันนี้คือสุดที่เด่นที่สุด แต่ความเก่าของเขาก็อาจจะทำให้ถูกโจมตีได้ว่ามันใช้มานานแล้ว ตัวใหม่น่าจะดีกว่า คุณลองใช้แล้วมั่นใจในความปลอดภัย ผมว่าสิ่งที่คุณได้จะคุ้มค่ามากกว่า